สวัสดีค่ะ มื้อนี้หมอชนจะมา รักษาคนไข้เนาะคนไข้เพิ่นปวดเข่ามา เพิ่นปวดเข่าข้างซ้ายเนาะค่ะเนาะ หลังจากถามอาการแล้วว่าคนไข้เพิ่นได้รับอุบัติเหตุมาบ่เพิ่นว่าบ่ได้รับอุบัติเหตุว่าหมอชนซักประวัติ เพิ่นนั่งบ่ถูกวิธีเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นนั่งลงน้ำหนักข้างเดียวคือเพิ่นนั่งไกวห่างนะคะเป็นคนไข้ผู้หญิง เพิ่นปวด หัวเข่าข้างซ้าย หมอชนคิดว่า หลังจากตรวจเบิ่งอาการแล้ว คนไข้เคสนี่มันสิเป็นเริ่มมาจากเป็นมดลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นปวดไอ้ ขาลงมาหอนหัวเข่า แล้วหมอชนจะนวดไล่เส้นนวดไล่อาการของเพิ่นแล้วก็หมอชนจะหัวซ่าแล้วก็ครอบแก้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหมอชนจะเริ่ม นวดไล่เส้นให้เพิ่นซะก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะเพิ่นก็จะตึงๆเลยค่ะ เสียงอาจจะบ่ค่อยดังปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ตอนนี้มันก็สถานการณ์โควิดก็ต้องใส่แมสคนไข้ก็ใส่แมสหมอก็ต้องใส่แมส เพื่อป้องกัน ทั้งเพิ่นแน่เฮาแน่ ความปลอดภัยต้องมาสูงสุดเลยค่ะ นี่หมอชนจะ กดตรง ปีกมดลูกข้างนี้เนาะค่ะเนาะ ปีกมดลูกข้างนี้ก็จะตึงแห้งเลย เก็บไหมคะ
เจ็บเสียว
เก็บเสียวๆนะคะ มันก็จะตึงมาแต่ปีกมดลูกเพิ่นเป็นล่ะค่ะ การแนะนำของหมอก็คือให้คนไข้นั่งให้นั่งย่อนขา บ่ให้นั่งไฟห่างแล้วก็บ่ให้นั่งพับเพียบเนาะค่ะเนาะ ถ้านั่งไฟห่างหรือว่านั่งพับเพียบนี่มันจะเป็นการลงน้ำหนักข้างเดียว มันก็สิเฮ็ดให้ร่างกายเราบ่สมดุลเราก็จะปวดขา นี่ขาข้างนี้เนาะเอามือสอดเข้าไปนี่ขาโกงเลยเด้อค่ะเดี๋ยวหมอชนจะมีหมอนมารองหัวเข่าเพิ่น รองหัวเข่า ค่ะหลังจากหมอชนนวดแล้วก็เปิดประตูร่มแล้ว หมอชนขออนุญาต ทะลุขาขึ้นมานิดนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหน้าขาเพิ่นนี่มันจะตึงแห้งนี่ เพราะว่าหมอชนจะได้กัวซ่าครอบแก้ว ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ เปิดขา แล้วก็มีแนวรองหัวเข่า เดี๋ยวหมอชนจะกด หัวเข่า3จุดก่อนเนาะ นี่กด จุดใต้สะบ้า เจ็บบ่คะ ถ้าคนไข้เจ็บนี่แสดงว่ามีเข่าหย่อนรวมด้วยเด้อค่ะ
อืมเจ็บ
เจ็บไหมคะ
ด้านข้างเจ็บ
ด้านข้างเจ็บ ด้านข้างเจ็บนี่แสดงว่าเพิ่นมีปัญหามาแต่บั้นเอว เดี๋ยวหมอชนจะ แสดงวิธี กัวซ่าแล้วก็ครอบแก้วตรงหัวเข่าเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตนะคะ หมอชนก็จะทาครีมก่อน เพื่อว่า ให้มันลื่น คนไข้จังจะบ่เจ็บหลาย กัวซ่า เส้นหน้าขาเพิ่นนี่มันจะตึงแห้งเจ็บบ่คะนี่คนไข้เจ็บ นิดเดียวก็เจ็บแล้วค่ะ นี่ขาด้านข้างนี่เป็นล่ำเลยค่ะ นี่ขาด้านข้างเพิ่นเป็นล่ำเลย เพราะว่าถ้าเพิ่นปวดเข่าข้างนี้ขาข้างนี้เพิ่นก็สิบ่ค่อยมีแรง เพราะว่าเวลาเดินมันต้องใส่กล้ามเนื้อมัดหน้าขานี่หลาย มันก็เลยเป็นล่ำอยู่นี่ อันนี้เพิ่นเจ็บ สะโพกตรงหน้าขานี่มาฮอดหัวเข่า เพิ่นน่าจะเป็นอยู่เกี่ยวกับปีกนี่แหละค่ะ บางคนก็เจ็บบั้นเจ็บจากบั้นเอวลงไปฮอด ปีน่อง อันนั้นคือ หมอชลก็จะรักษาพวก บั้นเอวแล้วก็สะโพก ทั้งหลังเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ สาธิตเรื่องการปวดหัวเข่าก่อน นี่ เป็นล่ำเลย จะเป็นก้อนแข็งเลยนะคะนี่ ถ้าสมมติว่าเราใส่มือกดนี่ก็ ใช้เวลาหลายอยู่ค่ะมันจังก้อนตัวนี้มันจังจะนิ่ม นี่เป็นก้อนเลยนะคะ ตรงนี้เป็นก้อนขูดขึ้นมาก็จะเป็นสีแดงๆ เพราะว่าเลือดมันจะมากระจุกตัวกัน เฮ็ดให้เลือดระบบไหลเวียนมาเลี้ยงในหัวเข่าบ่ดีคนไข้เพิ่นก็จะปวด เราต้องเพิ่มครีมไปเรื่อยๆเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าครีมมันแห้งนี่คนไข้เพิ่นจะเจ็บ การลงน้ำหนักนี่ก็ต้องสม่ำเสมอเด้ค่ะ ถ้าเราลงน้ำหนักบ่สม่ำเสมอนี่ กล้ามเนื้อก็จะบาดเจ็บได้ คนไข้เพิ่นก็จะได้รับการอักเสบได้เนาะค่ะเนาะ นี่ตรงข้างขาเพิ่นนี่ มันจะมีพังผืดเกาะ เป็นลำเลยค่ะ ก้อนพังผืด เพราะว่าเลือดมันมากระจุกอยู่นี่ ระบบไหลเวียนมาตรงนี้ก็จะบ่ดี ก็เฮ็ดให้คนไข้ปวดหัวเข่า การขูดกัวซานี่ก็แล้วแต่อาการเพิ่นนะคะ ถ้าเพิ่นมีพิษหลาย ก็ต้องใช้เวลา 10 กว่านาทีพุ้นเด้อค่ะ ต้องเปลี่ยนด้วยค่ะ ต่อไปหมอชลจะครอบแก้วเด้อค่ะบัดนี้ เจ็บไหมคะ
นิดนึง
เอาซ้ำคนไข้ทนได้เนาะค่ะเนาะ
อืมมีเจ็บกว่าเดิม
เจ็บกว่าเดิมใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวถ้าเจ็บเดี๋ยวหมอจะถอยแก้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรทนได้เนาะ
มันเป็นตำแหน่ง
จ้ะ ตำแหน่งที่ มันเป็นก้อนพังผืด ตรงนี้เป็นก้อนแข็งเลย
อืม
มีคนไข้เคสนี้ มันจะมีพังผืดเกาะอยู่ตรงไหน หน้าขาเพิ่นนี่เนาะค่ะเนาะเป็นก้อนแข็ง นี่หมอชนจะเอาไว้10 นาที แก้วโต๊ะ ถ้าตรงไหนมีช่องอากาศ แก้วมันก็จะบ่อยู่ การ ถ้า หมอชนจะแนะนำว่า ให้ประคบร้อน ลดการอักเสบให้คนไข้ ถ้าได้ประคบร้อนก็จะดีแล้วก็ ถ้ายาหมองนี่ยาหมองให้เป็นยาหมองไพลด้วยค่ะนี่ยาหมองไพลสีเหลืองนี่ เพราะว่ายาหมองไพลมันจะลดการอักเสบ นี่ หัวเข่านี่จะเป็นสี ม่วงขึ้นมาเลยนะ แสดงว่าในหัวเข่านี่มันอักเสบ ไหวไหมคะ ไหวอยู่เนาะ การรักษาของเฮานี่ก็ หมอชนจะนับถ้าเพิ่นบ่อยู่ไกลเนาะหมอชนจะนัดมา3เทื่ออย่างน้อยเนาะ อาทิตย์ละ1ครั้ง ก็คือมาดูดพิษออกอาทิตย์ละ1ครั้ง ครอบแก้วนี่ก็ปวดมองไหนก็รักษาได้ค่ะ ปวดไหล่ ปวดขา ปวดบั้นเอวปวด ศีรษะยังก็เฮาก็รักษาด้วยกัวซาครอบแก้วได้เบิดค่ะ เพราะเกี่ยวกับระบบเลือดเฮาเนาะ บางคนก็จะปวดส้นเท้า ปวดส้นเท้าแล้วเมื่อหลังหมอชนจะแสดงวิธีการรักษาพวกปวดส้นเท้าให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ปวดส้นเท้านี่ง่ายนิดเดียว หัวเข่านี่ก็หมอชนก็ จะแนะนำการบริหาร กอดเข่าชิดอก นั่งยองๆ90องศา ปั่นจักรยานกลางอากาศ เพราะว่า ช่วงที่ว่าปวดหัวเข่าอักเสบนี่ ห้ามวิ่งเนาะค่ะเนาะห้ามวิ่งห้ามไปกระแทก เพราะว่าถ้าเราไปวิ่งไปกระแทกนี่ หัวเข่ามันจะอักเสบหลายกว่าเก่า ให้ค่อย กอดเข่าชิดอกให้ค่อยยืดก่อนค่ะค่อยยืดเคลื่อนไหวสักก่อน อาการที่เขาปวดมันก็จะดีขึ้น เดี๋ยวมือหลังหมอชนจะ สาธิตการ พวกมดลูกต่ำเนาะค่ะ เจ็บปีกมดลูกปัสสาวะบ่อย พวกมดลูกหย่อน มดลูกตะแคงสินะคะ เดี๋ยวหมอชนจะรักษาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้าสมมติว่าจะมาหาหมอกะ เบอร์โทรกะ 0806349424 หมอชลกะอยู่บ้านกะเหลือง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบล ร้านนี้ก็จะเปิดแต่ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ ในเคสนี้ชัดเจนเลยค่ะ จุดหัวเข่านี่จะสีม่วงขึ้นมาเลย แสดงว่าข้างในเพิ่นเองมันมีการอักเสบ เลือดเสียมันถึงมากระจุกตัวกันนะคะ พอเฮาดูดครอบแก้วมันก็จะไปเฮ็ดให้เลือดที่ว่ากระจุกตัวกันนั่นให้แตกตัว อันนี้เลือดใหม่ เลือดใหม่ก็สิเข้าไปเลี้ยง อาการปวดเพิ่นก็จะดีขึ้น อันนี้ได้ 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวหมอชลจะเอาแก้วออก เดี๋ยวจะให้เบิ่งรอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ รอยที่เพิ่นปวด โอ้โห รอยช้ำเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวหมอชลจะเอากล้องมาซูมเบิ่งคักๆ เดี๋ยวกล้องซูมให้เบิ่งคักๆ เนาะ รอยที่มันมีปัญหานะคะ นี่ค่ะ รอยมันจะดำ นี่เพิ่น ตรงนี้เพิ่นได้รับการอักเสบนี่ นี่ดำตรงนี้ นี่ค่ะ ดำมาก นี่ค่ะจุดนี้ จุดนี้ กับจุดนี้ จะอักเสบนี่ เห็นชัดเจนเลย นี่แหละค่ะการรักษาของหมอชลก็ อาจจะมีนวดปวดซ่าแล้วก็ครอบแก้วให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ถ้าเพิ่นปวดเมื่อยหมอชลก็จะนวดคลายเส้นให้เพิ่น ก็สั่นคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอชลได้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ